ฮู้จริงเรื่องอินทรีย์
ตอนสามปีที่เปลี่ยนแปลง
ปาดปาดนาปลอดสารเจ้าคืองามแท้ คือสิขายได้ราคาดีเนาะ
ก็ขายได้ส่ำเก่านั่นล่ะ
เป็นหยังคือเป็นจังซานบ่ได้ไปขอใบรับรองอย่างข่อยบ่
ใบรับรองอีหยังล่ะตาใบ
กับใบรับรองข้าวอินทรีย์เด้ศูนย์ข้าวใกล้บ้านหมองนั้น มีชาวนาที่เฮ็ดข้าวปลอดสารคือเจ้าหลายอยู่ ทางศูนย์เขาสิรวบรวมรายชื่อชาวนาแล้วก็ไปยื่นขอใบรับรองอินทรีย์ให้
บ่ต้องไปศูนย์ใดบ่ไปขอใบรับรองผู้เดียวได้บ่
คันเฮ็ดผู้เดียวต้องเสียค่าคนตรวจเองไดคันเป็นสมาชิกศูนย์เขาสิมีคนมาถ่าซื้ออยู่ จังสิขายได้ราคาแพงกว่าผู้อื่น ให้ศูนย์เขาจัดการดีกว่า
ว่าแต่มันจะขอได้จังใดล่ะ
บ่ยากบ่ยากก็ไปศูนย์เขาคันดูแลปีเดียวก็ได้เป็นข้าวปลอดสารคันอยากเฮ็ดเป็นข้าวพันธุ์ก็ขอใบรับรองเพิ่มหมองหันละ
แล้วก็ได้เป็นข้าวอินทรีย์แล้วยัง
ยังดอก มันไวโพด ปีที่สองบ่ให้ใช้สารเคมี สิมีคนมาตรวจรับรองอีก ว่าเจ้าเฮ็ดตามกฎบ่คันเฮ็ดต่อเนื่องเข้าปีที่สามก็สิได้ใบรับรองเป็นข้าวอินทรีย์เทื่อนี้ละสิรวยรวยรวย
บ่ต้องจบสามปีก็ขายได้เลยบ่
แม่นแล้ว ราคาดีตั้งแต่ปีแรกคันผ่านสามปีไป เป็นเกษตรอินทรีย์ราคาสิดีกว่านี้อีก
อ๋อคือดีแท้ๆ
บ่ต้องสนไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ดโลด
ฮู้จริงเรื่องอินทรีย์
ตอนปุ๋ยอินทรีย์
อ้ายอ้ายสิไปไสนี่
อ๋อ สิไปซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่ข้าว
เอ้า สิไปซื้อเฮ็ดหยังล่ะ เป็นหยังคือบ่เฮ็ดเอง เฮ็ดง่ายง่าย
โอ้ย ผู้ใดเขาเฮ็ดล่ะ ปุ๋ยหมักเฮ็ดก็ยาก
ก็บ่ยากปานใดเดะล่ะ เดือนเดียวหมักเดือนเดียวก็ใช้ได้แล้ว ใช้ดีกับดิน ดีกับน้ำ กับสุขภาพนำ แถมยังบ่มีสารเคมีตกค้าง
คันน้องว่าดีอ้ายก็เชื่อ บอกวิธีเฮ็ดแหน่อ้ายสิเฮ็ดจั่งใด
อ้ายก็หาขี้งัวขี้ควายมาผสมกับเศษผัก เศษอาหาร เหลืออิหยังก็ใส่ลงไปโลด คันฟ้าวใช้ก็ใส่พอดอหนึ่งนำ สารเร่งน่ะนะ
ขี้ก็มี ผักก็มี แล้วอันพอดอหนึ่งสิไปหาอยู่ไสล่ะ
กะที่กรมพัฒนาที่ดินเขาแจกเด้ หรือสิไปเอาที่ศูนย์ข้าวผักไหมก็ได้
ดินก็ดีแล้ว แต่ก็ต้องใช้สารเคมีมาบำรุงต้นบำรุงดอกคือเก่า
บ่ต้องบ่ต้อง เปลืองเงินถิ้มซื่อๆ น้ำหมักเฮ็ดเองก็ได้
ก็เคยได้ยินเขาเว้าอยู่แต่บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดไสน้องหวานลองเว้าให้อ้ายฟังแหน่ว่าเขาเฮ็ดจั่งใด
ก็เอากากน้ำตาลผสมกับพอดอสอง ถ้าใส่ผักผลไม้สีเขียวก็เร่งต้นเร่งใบ เพิ่นเอิ้นน้ำแม่ ถ้าใส่ผักผลไม้สีเหลืองก็เร่งดอกเร่งผล เพิ่นเอิ้นน้ำพ่อ
โอ้ยคือมาง่ายแท้คันไปเฮ็ดอยู่บ้านอ้ายได้ทั้งน้ำพ่อได้ทั้งน้ำแม่รับรองลูกดกแน่นอน
บ่ต้องสนไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ดโลด
ฮู้จริงเรื่องอินทรีย์
ตอน เส้นทางสู่อินทรีย์
นาหว่านปีนี้ได้ข้าวน้อยเดียวบ่คุ้มเลย
นาหว่านมันต้องใช้สารเคมีหลายแม่นบ่
น้ำบ่มี ฝนตกบ่ถูกต้องตามฤดูกาลบ่เฮ็ดดอก
โอ้ยกะเฮ็ดนาหยอดไงสูบ่ต้องท่าน้ำคือกัน แถมผลผลิตก็ดีกว่าหลายเท่า
มันยุ่งยากบ่เฮ็ดดอก
โอ้ย พอเริ่มได้มันก็บ่ยากแล้ว
แล้วสิเริ่มจั่งใดบ่เชื่อดอกอย่ามามั่ว
อย่าฟ้าวบอกว่าบ่เชื่อถ้ายังบ่ได้ฟัง
เออเออเออว่ามาเบิ่ง
เฮ็ดนาแล้วรอบนี้ก็ไถกลบตอซังไปเลยบ่ต้องเผาสิได้เป็นปุ๋ยพอดินมันดีแล้วก็ปลูกถั่วเหลืองกระเจี๊ยบถ่าเก็บขายแล้วก็ไถกลบมันอีกรอบเป็นปุ๋ยได้อีกเสร็จแล้วเฮาก็ขุดหลุมหยอดข้าว
แต่ข้าวมันบ่ขึ้นแน่นคือนาหว่าน
โอ้ยต้นหลายบ่ได้แปลว่าเมล็ดสิหลายต้นหลายมันก็ญาดปุ๋ยกันแต่นาหยอดต้นมันห่างกันเลยดูดปุ๋ยได้เต็มที่ยาฆ่าแมลงก็บ่ต้องใช้พอแดดมันส่องถึงแมลงมันก็บินหนีหมด
แล้วสิได้ข้าวหลายส่ำนาหว่านยังไงล่ะ แต่ก็มีหญ้าคือกันนั่นล่ะ
โอ้ย หญ้ามันก็ขึ้นคือกันแหละแต่นาหยอดข้าวเป็นระเบียบถอนหญ้าก็ง่ายฮู้ได้อันใดหญ้าอันใดข้าวส่วนนาหว่านหญ้ากับข้าวปนกันกำจัดยาก
เฮ้ย โอ้ย ช่วงนี้สุขภาพก็บ่ค่อยดี สงสัยว่าสิใช้สารเคมีเร่งข้าวในนาหลายโพดเนาะ
โอ้ยสูก็ห่วงแต่ข้าวนั่นล่ะ ห่วงสุขภาพเจ้าของก่อนเถาะลองเปลี่ยนมาเฮ็ดนาหยอดเบิ่งแหน่
เอาเอาสิลองเบิ่งซั้นน่ะ
บ่ต้องสนไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ดโลด
ฮู้จริงเรื่องอินทรีย์
ตอน ลดต้นทุนเพิ่มกำไร
อ้าวบักเอกบ่พ้อกันตั้งโดนได้ข่าวว่าไปปูกระเบื้องใหม่บ่
บอกแล้วครับช่วงนี้ขายข้าวได้กำไรงาม
แล้วบ่เก็บเงินไว้จ่ายค่าปุ๋ยค่ายาบ่
ก็ตั้งแต่เฮ็ดนาหยอดก็บ่ได้ใส่สารเคมีไร่หนึ่งประหยัดไปตั้งเป็นพันแล้วนี่ผมมีสิบกว่าไร่รวมๆแล้วประหยัดไปหลายหมื่นแถมค่าปุ๋ยของหน้าหว่านก็แพงกว่าหน้าหยอดด้วยเพราะต้องหว่านให้เต็มพื้นที่
บ่แล้วค่าไถค่าหยอดมันเท่าใดล่ะบ่นับบ่
ก็ค่าไถประมาณไร่ละสองร้อยส่วนถ้าจ้างเขาหยอดก็สองร้อยคือกันถึงเซาเครื่องมาหยอดก็ถืกกว่าหน้าหว่านอยู่ดี
แม่นบ่
แม่นเหรอเว้ย
เออนั่นติแถมค่าเม็ดพันธุ์ก็เสียหน่อยกว่านาหว่านอีกแม่นบ่
แม่นแล้วครับเดี๋ยวนี้เฮ็ดนาหยอดใส่เมล็ดพันธุ์ลดลงไปครึ่งหนึ่งพู้นแหล้ว
เม็ดพันธุ์มันลดข้าวที่ได้ก็น้อยลงบ่
ตรงข้ามกันเลยลุงหว่านมากจะได้น้อยเดียวหยอดน้อยจะได้หลายตอนหว่านได้ไร่ละสามสี่ร้อยโลตอนนี้ได้เพิ่มอีกเป็นเท่าโตพู้นแหล้ว
บ่เออว่ะคันแม่นลดค่าปุ๋ยค่ายาลงก็คือสิเหลือเงินเก็บหลายกว่านี้อยู่น้อ
แม่นแล้วเริ่มเร็วก็เลยเร็วนะครับ
รวยคือเจ้าบ่ว่าแล้วข้อยสิขอยืมเงินจักสามหมื่นได้บ่
เอาไปเฮ็ดนาหยอดบ่ลุง
บ่สิไปขอเมีย
บ่ต้องสนไผอยากเฮ็ดก็เฮ็ดโลด